ดูดวงชาวราศีเมถุน พ้นวันที่ 25 เมษายน ใครก็ฉุดไม่อยู่ครับผมอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์โดยโชค แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเข้ามาประเดประดัง ครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ครับชาวราศีเมถุนเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี การที่ท่านได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาครับผมแสงสว่าง The World เทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้ามาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน ท่านจะได้พบได้เจอได้ริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนดวงชะตาจะเปิด ครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งฉลอดมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวจนดวงชะตาของท่านต้องยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆรายได้ของคุณจะเป็นและจะสูงเป็นพิเศษอำนาจบุญบารมีวาสนาปัญหาต่างๆที่ซึมเศร้าเรื่องรู้สึกจำแย่ตกต่ำเบี้ยดินจะมาลายหายไปสิ้น ครับผมการที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ท่านจะได้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวัง ครับท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนมองการไกล ดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้มองการไกลไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค สังเกตในดวงชะตาของท่านนะผมใช่กลัวใครซะที่ไหน นะผมดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น นะเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ด้วยบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่งบุญนะผมพ้นวันที่ 25 เมษายนใครจะเข้ามากลั่นแกล้งใครจะดึงท่านเอาไว้ก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาออกรถใหม่ป้ายแดง BMW Ferrari Lamborghini นะครับผมจัดหนักจัดเต็ม ซื้อบ้านหลังใหญ่หลังเบิ่มนะครับผมสร้างบ้านให้พ่อแม่สุขสมสมหวังดังใจหมาย แล้วเอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาแล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาล ครับผมจังหวะดีๆเข้ามาท่านควรที่ต้องสังเกตจังหวะดีๆที่จะไปพลิกเปลี่ยนแปรผันในโชคชะตา ครับช่วงไหนดีเราควรรู้ช่วงไหนไม่ดีเราควรไม่รู้เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องดูดวงครับผมประจำตัวของท่านให้ดีนะครับผม ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์หรือโชค
ราศีเมถุนเป็นราศีที่มีความฉลาดปราดเปรียว และมีความสามารถในการปรับตัวสูงในเดือนนี้ชาวราศีเมถุน จะพบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นในหน้าที่การงานดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการสื่อสารและการแสดงความคิดสร้างสรรค์ 1. โอกาสใหม่ๆ คุณอาจได้รับโอกาสในการทำงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์พิเศษ หรือการได้รับมอบหมายงานที่สำคัญนี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพ และความคิดสร้างสรรค์ของคุณ 2. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ทักษะการสื่อสารของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ในเดือนนี้ใช้ความสามารถนี้ในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ การเจรจาต่อรอง หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า 3. ความยืดหยุ่นและการปรับตัว อาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือในหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณใช้ความสามารถในการปรับตัวที่เป็นจุดแข็งของชาวราศีเมถุนให้เป็นประโยชน์การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในอาชีพได้อย่างรวดเร็ว 4. การทำงานเป็นทีม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงานร่วมกับผู้อื่นความสามารถในการประสานงานและการสื่อสารของคุณจะช่วยให้การทำงานเป็นทีมราบรื่น และมีประสิทธิภาพ 5. การพัฒนาทักษะ ใช้เวลาในการพัฒนาทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในตลาดแรงงาน อย่างไรก็ตามควรระวังการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องจนเกินไปซึ่งอาจทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงพยายามจัดลำดับความสำคัญและมุ่งเน้นไปที่งานหลักของคุณ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะมีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านการเงินของคุณจะนำมาซึ่งโอกาสในการเพิ่มรายได้ 1. รายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นอาจมาจากการทำงานล่วงเวลาโบนัส หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ ใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มเงินออมหรือการลงทุนของคุณ 2. การลงทุน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือการสื่อสารอย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ 3. การบริหารจัดการการเงิน ใช้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของคุณในการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ การทำงบประมาณและการติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด จะช่วยให้คุณควบคุมสถานะทางการเงินได้ดีขึ้น 4. ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น 5. การหารายได้เสริม ด้วยความคิดสร้างสรรค์และทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณอาจเป็นโอกาสที่ดีในการหารายได้เสริมจากงานฟรีแลนซ์ หรือการเริ่มธุรกิจเล็กๆของตัวเอง 6. การเจรจาต่อรองเรื่องเงิน หากมีโอกาสในการเจรจาเรื่องเงินเดือน หรือค่าตอบแทน ใช้ทักษะการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของคุณให้เป็นประโยชน์ การนำเสนอผลงานและคุณค่าของคุณอย่างชัดเจน จะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมถุนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองดาวพุธที่เป็นดาวประจำราศีของคุณจะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการเรียนรู้และการสื่อสาร 1. ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นและอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้น ใช้พลังงานนี้ในการศึกษาหัวข้อที่คุณสนใจอย่างลึกซึ้งหรือลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่อาจเป็นประโยชน์ต่อการเรียนหรืออาชีพในอนาคต 2. ความสามารถในการสื่อสาร ทักษะการสื่อสารของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ใช้โอกาสนี้ในการนำเสนองานการอภิปรายในชั้นเรียนหรือการเขียนรายงานคุณจะสามารถถ่ายทอดความคิดและไอเดียของคุณได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจ 3. การทำงานกลุ่ม เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทำงานกลุ่ม หรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนความสามารถ ในการประสานงานและการสื่อสารของคุณจะช่วยให้การทำงานเป็นทีมราบรื่น และมีประสิทธิภาพ 4. การจัดการเวลา ด้วยความสนใจที่หลากหลายของชาวราศีเมถุน การจัดการเวลาอาจเป็นความท้าทาย พยายามสร้างตารางเวลาที่ชัดเจน และมีวินัยในการทำตามแผนการแบ่งเวลาอย่างเหมาะสมระหว่างการเรียนงานอดิเรก และการพักผ่อน จะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. การเรียนรู้ผ่านสื่อหลากหลาย ใช้ประโยชน์จากสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิดีโอออนไลน์พอดแคสต์ หรือแอปพลิเคชัน การเรียนรู้ต่างๆความหลากหลายนี้จะช่วยรักษาความสนใจและเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของคุณ 6. โอกาสในการศึกษาต่อหรือฝึกอบรม อาจมีโอกาสในการศึกษาต่อทุนการศึกษาหรือโครงการฝึกอบรมที่น่าสนใจให้เปิดตาเปิดใจรับข้อมูล และพิจารณาอย่างรอบคอบการขยายโอกาสทางการศึกษาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมถุนที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโอกาสทางธุรกิจมากมายแต่ก็มีความท้าทายที่ต้องระมัดระวัง ใช้ทักษะการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของคุณในการทำการตลาดและการขายการนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณอย่างสร้างสรรค์ และน่าสนใจจะช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่า ราศีเมถุน 21 พฤษภาคม 20 มิถุนายน เป็นราศีที่มีความฉลาดคล่องแคล่ว และมีเสน่ห์ในการสื่อสารในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในด้านความรักทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสด ด้านความรักของคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 1. การสื่อสารที่ลึกซึ้ง ด้วยอิทธิพลของดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณจะช่วยเสริมสร้างทักษะการสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักการพูดคุยอย่างเปิดใจและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้นใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างหรือความเข้าใจผิดที่อาจมีในอดีต 2. การสร้างความเข้าใจ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจมุมมองและความต้องการของคู่รักให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความสามารถในการรับฟังและเข้าใจอารมณ์ของอีกฝ่ายจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น 3. การวางแผนอนาคตร่วมกัน ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการซื้อบ้าน หรือการมีบุตรการพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตและการสนับสนุน ซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง 4. การใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน แม้ว่าคุณอาจมีภาระงานหรือความรับผิดชอบมากขึ้นในเดือนนี้แต่อย่าลืม ให้ความสำคัญกับการใช้เวลาคุณภาพกับคู่รักวางแผนกิจกรรมพิเศษ หรือการท่องเที่ยวสั้นๆ เพื่อเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์ 5. การจัดการความขัดแย้ง อาจมีช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน ใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์การประนีประนอม และการให้อภัยจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ 6. การแสดงความรักและความห่วงใย อย่าลืมแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่รักของคุณอย่างสม่ำเสมอแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นคำชมของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรือการช่วยเหลือในงานบ้านสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักของคนโสด สำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ และการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น 1. โอกาสในการพบเจอคนใหม่ ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณจะเพิ่มเสน่ห์และความดึงดูด ให้กับคุณทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ โดยเฉพาะจากการเข้าสังคม หรือการทำกิจกรรมที่คุณสนใจ 2. การเปิดใจรับความรัก เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตลองปล่อยวาง และให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจ และทัศนคติเชิงบวก จะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณ 3. การสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่าเร่งรีบ หรือคาดหวังสูงเกินไปการสร้างรากฐานที่มั่นคง จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต 4. การใช้เสน่ห์ในการสื่อสาร ใช้ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดเด่นของคุณในการสร้างความประทับใจกับคนที่คุณสนใจการพูดคุยอย่างฉลาด และมีอารมณ์ขันจะช่วยดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดี 5. การรักษาสมดุล ในขณะที่คุณเปิดใจรับความรักใหม่ อย่าลืมรักษาสมดุลในชีวิตด้านอื่นๆ ด้วยไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนหรือการดูแลตัวเองการมีชีวิตที่สมดุลจะช่วยให้คุณดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิต 6. การเรียนรู้จากประสบการณ์ ใช้เวลานี้ในการทบทวนและเรียนรู้จากความสัมพันธ์ในอดีตเพื่อนำไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ในอนาคต การเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจะช่วยให้คุณเลือกคนที่เหมาะสมได้ดียิ่งขึ้น 7. การมีความสุขกับการเป็นโสด ในขณะที่คุณเปิดใจรับความรักใหม่ อย่าลืมมีความสุขกับการเป็นโสด ด้วยใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเองทำสิ่งที่คุณรัก และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนและครอบครัว โดยสรุปเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งคนมีคู่และคนโสดสิ่งสำคัญคือการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเข้าใจตัวเอง และการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จในด้านความรัก